สอนตีคาฮองเพลงบ่อินครูยุ้ยจะขึ้นเพลงให้ฟังจุ๊บ พบกับครูยุ้ยแล้วก็ครู
กูต้อง
ครูตองเป็นเพื่อนของครูยุ้ยนะครับเดี๋ยวสอนครูตองตีก่อนนะครับมือขวาเนี่ยทำมืออุ้มๆแล้วก็ตีลงไปลึกๆตีเลยครับ
ลึกพอยัง
ลึกพอแล้วครับโอเคโอเคได้อยู่ <laughs> มือนี้นะครับเป็น snare นะครับกลางๆมือออกแล้วก็ตีดังแจ๊ก ในตึกแจ๊กให้ครูยุ้ยฟังหน่อยครับ โอเค pattern ของมันจะเป็นตึกแจ๊กตึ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 กแจ๊กตึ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 กอ่ะ3 2 1 go ตีไปนะท่องในหัวนะครับเดี๋ยวครูยุ้ยจะร้อง มันก็บ่แม่นของสิลืมง่ายๆพอตั้งท่าสิลืมเจ้าก็กลับมาใหม่พอได้ไหมครับทุกคนพอได้ไปดูทั้งเพลงเลยไป 1 2 3 4 มันก็บ่แม่นของที่ลืมง่ายๆพอตั้งท่าสิลืมเจ้าก็กลับมาใหม่ปานว่าเอาเป็นของตาย ที่มันก็ทิ้งเอาไว้ต้องมา ตานามาทางใดก็ไปทางนั้นล่ะ ไอ้ น้ำตา
เข้าใจอยู่ล่ะแต่ว่าไอ้ฮักบ่ได้ ดอก
เออนี่แหละ
เย้